โรคแมวติดคนที่ควรรู้ ปัจจุบันครับ คนเรานิยมเลี้ยงแมวกันมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแมวเป็นสัตว์ที่น่ารัก มีความเป็นศิลปินสูง รักความสะอาด และใช้พื้นที่ในการดูแลค่อนข้างน้อยครับ แต่ทราบหรือไม่ครับว่า แมวของเรานั้นอาจจะนำโรคบางชนิดมาสู่เราโดยไม่รู้ตัวได้ 1. ครับ โรคพิษสุนัขบ้า โรคพิษสุนัขบ้าสามารถเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดนะครับ แมวเองก็เช่นกัน ยิ่งถ้าเราเลี้ยงแมวแบบสามารถปล่อยออกนอกบ้านได้ โอกาสติดโรคพิษสุนัขบ้าก็จะยิ่งมีสูงขึ้นนะครับ โรคนี้ครับสามารถติดต่อสู่คนได้โดยการสัมผัสน้ำลายจากการกัด การข่วน หรือเลียบริเวณบาดแผล เราสามารถป้องกันโรคนี้ได้ครับ โดยพาน้องแมวไปฉีดวัคซีนเป็นประจำทุกปี 2 ครับ โรคท็อกโซพลาสโมซิสหรือบางคนเรียกว่าโรคอุจจาระแมวขึ้นสมองครับ เกิดจากการติดเชื้อโปรโตซัวจากอุจจาระของแมวที่มีเชื้ออยู่ครับ คนที่ได้รับเชื้อชนิดนี้ครับอาจจะมีไข้ ต่อมน้ำเหลืองโต อาจจะแสดงอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ผู้หญิงที่มีครรภ์อาจจะทำให้แท้งได้ครับ ดังนั้นครับแนะนำให้ใส่หน้ากาก หรือผ้าปิดจมูกทุกครั้งที่นำอุจจาระแมวไปทิ้ง หรือทำความสะอาดกระบะทรายของแมวครับ 3 ครับ โรคเชื้อราบนผิวหนัง เชื้อราที่อยู่บนผิวหนังของแมวสามารถติดสู่คนได้จากการสัมผัสหรือคลุกคลีครับ คนที่มีร่างกายอ่อนแอ หรือมีภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง มีความเสี่ยงต่อการติดโรคนี้มากขึ้นครับ อาการที่แสดงออกก็คือจะเป็นวงแดง เป็นผื่นคัน เราแนะนำให้หมั่นทำความสะอาดและล้างมือทุกครั้งหลังจากที่สัมผัสแมวครับ 4 ครับ โรคหอบหืดหรือภูมิแพ้ครับ เราเชื่อว่าโรคนี้เกิดขึ้นจากขนแมวครับ หรือแมวที่ไปคลุกฝุ่น ทางแก้ไขคือทำความสะอาดบ้านครับ หรือถ้าจะนำแมวไปนอนด้วย แนะนำให้เช็ดตัวหรืออาบน้ำแมวก่อนก็ได้ครับ ยังมีโรคอื่น ๆ ที่เราสามารถติดจากแมวได้ และยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ เช่นโรคแมวข่วน โรคพยาธิ โรคท้องเสียจากแบคทีเรีย และโรคฉี่หนูเป็นต้นครับ เมื่อทราบดังนี้แล้วครับ เราจึงควรใส่ใจเพิ่มความระมัดระวัง ไม่ให้โรคจากแมวนั้นติดมาสู่เราครับ